ที่บ้านมีพ่อครัวดีก็ดีแบบนี้นี่เอง เมนูที่ไม่เคยกินเราก็ได้กินจ้า วันนี้พ่อครัวจะทำหางหมูทอดกรอบจ้า กับหมูสามชั้น สามชั้นทอดกรอบเลยนะทุกคน ดูสิเขาขยันทำแค่ไหน กว่าจะได้ กว่าจะได้กิน หลายขั้นตอนมากเลยทุกคน เอาไปอบ เอามาทอด แล้วก็เอามาทอดซ้ำอีกทีนะ กว่าจะเป็นหางหมูทอดกรอบนะทุกคน เขาขยันทำแหละ แต่ถามว่ากินไหม ไม่ ทำเก่ง ชมตัวเองเก่ง เราก็เป็นไงล่ะ อ้วนไหมล่ะทีนี้ ถ้าเขาจะขยันทำขนาดนี้ เตรียมเตียวอ้วนอย่างเดียวจ้า นี่ครับพ่อครัวของเราหน้าตาพ่อครัวเราก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน อยากกินอะไรขอให้บอกเขาเลย ขยันทำครับ ทำให้กินอย่างเดียว แต่ตัวเองก็ไม่ค่อยกินหรอก เป็นคนชอบทำ เมนูไหนที่เราไม่เคยกินเขาก็จะขยันหานะทุกคน ขยันทำ นี่ทุกคนเป็นไงล่ะ กรอบน่ากินไหม จะบอกว่าอร่อยมาก กรอบสุดๆไปเลยครับ นี่